สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้เปิดกล้องให้ดูก็บรรยากาศหมอกนะครับ หมอกตอนเช้า มองแทบไม่เห็นที่อื่นนะฮะ หมอกตอนเช้าบรรยากาศดีๆนะครับ ตอนเช้า หมอกตอนเช้าเยอะมากนะครับ บรรยากาศดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเนาะ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศหมอกยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีมากๆนะครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ ผู้ที่ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้มาเปิดฉากกันสวยๆงามๆยามมื้อเช้าให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าชายทุ่งเนาะ ผู้ใดอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองอาจจะบ่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ในเขตเมืองก็ได้ นี่ก็บรรยากาศชายทุ่งเฮา พวกนกพวกอิหยังกะ สิงสาราสัตว์ก็ออกหากินยามมื้อเช้านะครับเนาะ นกสารพัดชนิด ออกมาหากินยามมื้อเช้ากัน นี่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศจั่งซี้ล่ะครับ ก็เลยทำคลิปเห็นบรรยากาศยามมื้อเช้าหมอกมันหลายนะครับ ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบรรยากาศคือผม อาจจะอยู่ในเมือง อาจจะเห็นแต่ตึกรามบ้านช่องนะครับเนาะ ภายในตัวเมืองก็ได้ อันนี้อยู่เขตรอบนอก บรรยากาศมันก็เป็นชายทุ่งแบบนี้แหละครับ ชายทุ่ง ดวงอาทิตย์ยังบ่เห็นเลยครับ เห็นแต่หมอกตอนนี้ อาทิตย์ยังบ่ขึ้นเลย เดี๋ยวเราจั่งสิไปจับภาพดวงอาทิตย์สวยๆ กันยามมื้อเช้าอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เช้าแล้วล่ะว่า แต่ว่ามันดวงอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้น บริเวณหลังบ้านนะครับ เป็นสวน สวน อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกนะครับ นี่เป็นบ่อปลาดุกที่ผมเลี้ยงไว้ ก็ค่อนข้างที่จะเติบโตดีพอสมควรนะครับเนาะ บ่มีการตายนะครับ บ่ตายเลยจักโตเลยครับ ตายจักโตเลย เดี๋ยวผมจะเอาอาหารให้กินเบิ่งนะครับ จะได้เห็นว่ามันโตมันใหญ่ส่ำใดล่ะ มันสิกินอาหารบ่บุ เพราะว่าอากาศมันเป็นเย็นๆ แต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะขุ่นเร็วนะครับเนี่ย ผมก็เปลี่ยนน้ำไปหว่าง 2 มื้อ เป็นนำอาหารนี่บ่ มาแล้วครับ นี่เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุย พูดถึงว่าก็รู้สึกว่าสิใหญ่ขึ้นจักหน่อยอยู่นะครับ ปกติช่วงเช้าๆ ผมบ่ได้เอาอาหารให้กินนะ สายจักหน่อย อ่างนี่ก็ 100 โต ยังจะไปหามาเพิ่มอีกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักชีครับ แปลงผักชี ผักชีนี่ปลูกยากที่สุดเลยครับผม เฉพาะเพาะพันธุ์อยู่ 3-4 มื้อจั่งปลูกได้ ไอ้หมักบ่มไว้ เอาแช่น้ำก่อนมื้อหนึ่งนะครับ ผักชี บ้านเฮาเอิ้นผักหยังอะ หอมป้อมบ่ อีสานเอิ้นหอมป้อม คนไทยเอิ้นผักชีไทยบ่ นี่ครับ เอาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง ข้ามคืนนะครับ แล้วเฮาก็เอามาห่อผ้าแล้วก็บ่มใส่กระติกไว้อีก 2 มื้อ ผมก็บ่มไว้ 2-3 มื้อพุ้นแหล้วนะครับ ซั่วสิได้ผล ไอ้ตัวนี้ปลูกยากที่สุดเลยครับ คนบ่เข้าใจ ตอนแรกๆ ซื้อมาแล้วก็หว่านอย่างเดียว บ่ขึ้นจักเม็ดเลยครับนี่ หมดเป็นบ่รู้ว่าจักซองละ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ อ้าว ได้การแล้วครับ ทีนี้ก็บ่ได้ยากแล้วทีนี้ เฮาฮู้จักเทคนิควิธีมันแล้ว มันก็ปลูกง่ายๆดอกครับ เนี่ย คันว่ายากๆแล้ว คันพอฮู้วิธีแล้วมันก็สิง่าย <laughs> ธรรมดา นี่ก็ผักกวางตุ้งนะครับ ได้อันนั้นแล้ว คะน้านะครับเนาะ ตอนนั้นผมถ่ายให้เบิ่งก็สิเป็นเม็ดน้อยๆ เบี้ยน้อยๆอยู่ตอนนั้นนะฮะ เริ่มสิใหญ่แล้ว ก็มีคะน้าปนกับผักกาดไปนำแน่ ส่วนอันนี้ก็เป็น มันเป็นกวางตุ้งพันธุ์ไหนเนาะนี่นะครับเนาะ มันมีอยู่สองพันธุ์ ผมเอามาหว่านก็ได้ อันนี้ที่เป็นใบยักษ์ๆจักหน่อย แล้วก็มีสองชนิดนี่ครับนี่ อันนี้มีกวางตุ้ง เป็น เขาเอิ้นหยัง ผักกาดดอกบ่ครับ ผักกาดดอก มันสารพัดโพด ผมเอามาหว่านก็ได้ อันนี้สิเป็นใบยักษ์ๆนี่นะครับเนี่ย แบบนี้เอาไว้คั้นส้ม สิมีกลิ่นฉุนจักหน่อย เล็กน้อยครับนี่ ใบยักษ์ๆนี่ แต่ว่าใบมนๆเรียบๆนี่สิเป็นพวกไอ้กวางตุ้งที่เขาใส่บะหมี่เกี๊ยวอิหยังหั้นนะครับ นี่ เป็นอันผักกาดดอกข้างในนี่แหละ ส่วนทางนี้ก็เป็นใหญ่แล้วครับ ก็ได้เก็บกินแล้วล่ะ นี่ผักกาดขาวนะครับ นี่ผักกาดขาว ผักกาดขาวก็ใหญ่ ก็บ่จักใหญ่บ่ใหญ่หรอกครับ มันก็สิส่ำนี่แหละ มันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นั่นแหละ อันนี้มันก็หัวก็ได้เดือนได้บ่เหรอ ต้องไปเบิ่งมื้อที่ผมหว่านน่ะ คลิปแรกๆอะที่ผมหว่าน ผมจำมื้อบ่ค่อยได้ แต่ว่าก็ถือว่าอันนั้นอยู่ ต้นใหญ่ดีอยู่นะครับเนี่ย ผักกาดขาวครับ แต่ว่าใบคือเขียว คือเอิ้นผักกาดขาวซั่นนี่ <laughs> ใบคือเขียว แต่ว่าเอิ้นผักกาดขาวมันจั่งใด นี่คะน้าเนาะครับเนาะ โดนเติบอยู่สิแล้วมันสิได้ผัดนี่ ใบน้อยๆ คะน้า ปลูกไว้หลายแปลงอยู่ครับ อันนั้นก็เพิ่งหว่านไป ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ มาย่อมมาแย่ม ก็จะได้เอามาซ่อม เอาซุมต้นใหญ่ๆนี่ล่ะมาซ่อมใส่ มันบ่ขึ้น อันนั้นก็หว่านหมดเป็นถุงหมดเลยครับนะ ส่วนฝั่งทางนี้ผมก็หว่านหลังหมู่ อันนี้หว่านทีหลังหมู่ เขาก็ขึ้น ตอนแรกโครงการว่าจะปลูกบักถั่วล่ะ เป็นแต่บ่ได้กินนะครับ ชุดนั้นผมปลูกมันหนูกัดเบิด หนูมันกัด หนูกัดกิน นี่ก็เลยมาปลูกแซมๆ มันหน่อยหนึ่ง นี่ ถั่วฝักยาว รอบข้าง นี่ครับ ถั่วฝักยาว ถ้าหนูบ่กัดเบิดก็สิได้กินอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งเหมือนกันนะครับ กวางตุ้งผักกาดขาว กวางตุ้งผักกาดขาว ผักกาดขาว ประมาณ ส่วนทางนี้ก็นานาชนิดนะครับ มาจัดการ อันนั้นเพิ่งหว่านใหม่เป็นคะน้านะครับ คะน้าก็บริโภคดีกันนะครับ มาติดตามกัน ผลงานการเกษตรของเฮามันคืบหน้าส่ำใดเนาะครับเนาะ สิได้เบิ่งกันว่า โอ้ เพิ่นหว่านผักแล้ว มัน ตอนนั้นเห็นต้นน้อยๆ อยู่ บัดนี้มันต้นส่ำใด สิได้เห็นว่าเจริญเติบโตได้ดีบ่นะครับ แต่ว่าก็ดีใจ แต่ว่าปลูกผักชีได้นี่แหละ <laughs> อ๋อ ผักชีลาวก็มีเลยครับ แต่ว่ามันเพิ่งขึ้น นี่ยามมื้อเช้าปลาดุกมันสิบ่ค่อยกินอันนั้นปานใด บ่ค่อยกินอาหารปานใด อาหารสิเหลือ ปิดไว้ บ่ซั้นนกลงกิน เดี๋ยวส่วนบ่อนี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนั่นเนาะครับเนาะ โตใหญ่ส่ำใดแล้ว ปลาดุก ใกล้จะได้ปิ้งไหมนะครับ บ่อหนึ่ง เฮาเบิ่งโตมัน โตใหญ่ส่ำใด ขวด คราวเดียวเบิดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าบ่อนี่สิโตใหญ่ขึ้นอยู่ครับ ปิ้งก็สิพอดีแหละ ปลาดุกน้อย <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้ปิ้งมันดอก มันน้อยโพด โอ้ย สิส่ำๆ บ่ทันได้ส่ำโป้มือจ้อยดอกมั้ง น้อยกว่าโป้มืออยู่ครับ น้อยอยู่ แต่ว่าบ่อนี่คือบ่ค่อยขุ่น บ่อนั่นคือขุ่นคัก แต่ว่า อาหารก็ให้บ่หลายเด้อครับ ให้น้อย ครับ ปลาดุกสองบ่อ ทีแล้วนะครับเนาะ เฮาก็ติดตามกันเรื่อยๆ เนาะ เบิ่งผลงานของเฮา เกษตรพอเพียง ผักสวนครัวรั้วกินได้ นี่ครับ ผักสวนครัวเนาะ ตรงนี้นานาชนิด อ๋อ มื้อวานนี่ผมก็ปลูกต้นหอมนะครับ ปลูกหลายเติบอยู่ ประมาณเป็นโลนะ ซื้อมากิโลหนึ่งหัวหอมปลูกเบิดเลยนะครับ ต้นหอมนี่ก็สำคัญนะครับ เป็นจั่งใดเนาะ ได้เบิ่งแล้วครับ ได้เบิ่งได้ชมแล้ว เจริญเติบโตดีบ่ <laughs> เป็นตากินบ่ครับ ผักกาดน้อย ฝากติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ พ่อหอย Channel นะครับเด้อ แม่บ้านมาเก็บผัก ผักไอ้กาดน้อย ต้นกะเพรานะครับ ผมแนะนำนะครับ ต้องตัดดอกมันดุๆ นะครับ มันจั่งบ่แก่ คันมันเป็นดอกแล้วมันแก่ มันตาย กินบ่ได้โดน ต้นกะเพรา ต้องตัดดอกมันออก คันมันแตกดอกออกมา เฮาตัดถิ่มเลยครับ หรือเด็ดถิ่ม เด็ดถิ่ม มันสิกินได้โดนนะครับ ต้นเดียวนี่กินได้เป็นปีพุ้นละ ผักอันนั้นคือกัน ผักอีตู่ก็คือกันครับผม ถ้ามันออกดอกให้เด็ดถิ่มเลย หอมขนาด นี่ต้นผักอีตู่อยู่นี่ แซมกันอยู่นี่ครับ แมงลักต้นหนึ่งนี่กินได้โดน บ่ได้ซื้อเลย แต่ว่าก็ขึ้นยากๆ เด้ครับ ขึ้นยาก แม่บ้านมาเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวอาหารเช้า สิเฮ็ดเมนูหยังบุ มันหนาแน่น เราต้องตัดออกบ้างครับ ให้มันห่าง มันจั่งบ่แน่นนะครับ
ผักกวางตุ้ง
มันหนาแน่น เราก็ต้องตัดออกจักหน่อย ตัดกินไปนำนะครับ
แม่ดูกาเดี๋ยวมันจะ แม่กามันจะไปนู่นแล้ว
สมาชิกมาเล่นแปลงผัก
โอ้ยแซมใหญ่ ของมันหนังยาว เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวเอาไว้จะไปนู่นเลย เข้าป่าไปเลย
ตอนเย็นก็รดน้ำผักให้พ่อเนี่ย พ่อมีที่ปั๊มฉีดผักเห็นปะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ แปลงผักเหรอพ่อ
เนี่ยแปลงผัก นี่ก็ฉีดน้ำหมัก หมักเอง เป็นอีหยัง ไวแสงครับ จุลินทรีย์ไวแสง
อ๋อพ่อ
เอาใส่ถังฉีด
ฉีดอันนี้เหรอพ่อ
ใช่ ฉีดผัก
ป๊าไปเล่นในห้องก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยังไม่ได้
เดี๋ยวตอนเย็นก็ฉีดผักให้พ่อ
ให้ป๊ามาแล้ว
นี่ละครับ ผักหญ้าเฮาก็บ่ได้ซื้อ อันว่าสิกินน่ะมันก็มาเก็บเอาโลดบัดทีนี้ สบาย ยามมันใหญ่ขึ้น เก็บไปกินเลย ไปอ่อม กินกับอ่อมกับป่นปูป่นปลา หรือเอาไปผัดก็ได้ คะน้าตัวน้อยๆ ผัดได้ ผักสวนครัวเนาะครับ ในครัวเรือน บ่ได้ซื้อยากเลยล่ะ ปลูกไว้มันก็ได้กินได้เดือนหนึ่งละมั้งเนาะ ถึงบ่ ได้เดือนหนึ่งละ
แฟง แฟง แฟงเอาผักนี่ไว้ให้แม่
แม่ลำพอไม่อยู่
ใครบอก
แม่เก็บมาสองแสนด้วย
คือบ่ตัดเอา แบบบ่ต้องถอนนะ ตัดเอาโลด เออ มันจะได้แตกออกเป็นกิ่งของมันได้ ตัดโลด เพราะว่าเราถอนขึ้นมามันก็บ่อันนั้นคือเก่า เดี๋ยวเราจั่งอัน เอาขยับออกไปกระจายเอานะ
เอาตัวใหญ่แบบนี้เนี่ย ต้นนี้
หาจับตั๊กแตน
เท่ากัน
เห็นแล้วนะครับ สวนพ่อหอยครับ สวนพ่อหอย Channel <laughs> ปลูกผักไว้แต่กินในครัวเรือนเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ คันเฮามีเฮาก็ บอกได้ไง มันก็บ่ได้ซื้อบ่ได้หาครับ มันก็ได้ประหยัดไปนะครับเนาะ เฮาสิผัดผัก หรือว่าเฮาสิอ่อมสิแกงหยัง มันก็ใช้ได้เบิดนะครับ ผักทุกชนิดนะครับ ยามบ่มีแนวกินเฮาก็เก็บผัก อาจจะไปผัดน้ำมันหอย หรือว่าเอาไปนึ่ง เอาไปลวกกินกับป่นจั่งซี้ก็ได้เบิดนะครับ เฮาก็บ่ได้ซื้อแล้วผักหญ้า ของกินซุมื้อเนาะครับเนาะ ปลูกไว้เด้อครับ ผู้ใดมีพื้นที่ข้างบ้าน หรือว่าพื้นที่ว่างๆ ที่เฮาอันนี้ใส่ตะกร้า หรือว่าใส่อิหยังก็ได้นะครับเนาะ ปลูกไว้เลย เฮาจะบ่ได้ซื้อกินนะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับเด้อ พ่อหอย Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับเด้อ เบิ่งบรรยากาศชิวๆ กันเนาะ บรรยากาศดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย